อุ้ยพี่สบู่ขายดีใหญ่แล้วนะเนี่ยแอดมินนะแพ็คของไม่ทันเลยเนี่ย
โอ้โฮก็บอกแล้วว่าสบู่ตัวเนี้ยใช้ดีแล้วขายดีจริงๆล้างแล้วหน้าใสล้างแล้วฝ้ากระจางไวแถมเป็นตัวสบู่วิตามินซีส้มด้วยใช้ดีมากๆเลย
อุ้ยตัวนี้เป็นวิตามินซีด้วยเหรอคะ
ใช่ มันจะมีวิตามินซี วิตามินอี แล้วก็มีกลูต้าด้วยนะ ช่วยทำให้หน้าดูขาวขึ้น ฝ้ากระก็ดูจางลงไวมากยิ่งขึ้น ล้างแล้วหน้าไม่เอียดอาร์ตเลย แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะ ดูนะเวลาล้างออกมาครั้งแรกเนี่ยคือหน้าใสขาวขึ้นเลยเห็นเปล่านี่เห็นไหม
อุ้ยใสขึ้นจริงๆด้วยอะพี่
แล้วทำความสะอาดเครื่องสำอางกันน้ำได้อย่างหมดจดเลยนะ ใครที่เป็นคนแต่งหน้าแน่นๆแต่งหน้าจัดๆนะบอกเลยว่าสบู่ก้อนนี้เอาออกหมดจริง แล้วที่สำคัญล้างออกมาหน้าไม่เอียดอาร์ตเลย ล้างแล้วหน้านุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะแล้วก้อนใหญ่ใช้นานปริมาณจุกๆเลยแหละ เห็นเปล่าล่ะ
อุ้ยก้อนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วคือแบบว่าลูกค้าซื้อไปก็คือกลับมารีวิวเยอะมากว่าใช้แล้วสิวแห้งใช้แล้วหน้าใสใช้แล้วฝ้ากระจางไวใช้แล้วจุดด่างดำต่างๆก็คือตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย
อุ้ยดีมากเลยอะพี่
ใช่แล้วตอนเนี้ยเขาทำโพรโมชันด้วยนะอยากได้เปล่าล่ะ
อุ้ยมีโปรด้วยเหรอคะ
ใช่ นี่1ก้อนแบบนี้นะ ก้อนใหญ่ใช้นานปริมาณจุใจค่ะ เป็นไซซ์100กรัมเลยแหละนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่สบู่ละลายน้ำง่ายนะ ละลายน้ำยากมาก คือใช้นานมากกว่าจะหมด แล้วก้อนหนึ่งอะใช้นาน2เดือนถ้าฟอกหน้าอย่างเดียวอะแต่ถ้าฟอกหน้าฟอกผิวก็คือใช้ได้1เดือนเลยนะ1ก้อนแบบนี้ ราคาอยู่ที่390บาทแพงเปล่าล่ะ
อุ้ยพี่ไม่แพงเลยอะ
ใช่ถูกมากๆเลย แต่ถ้าสั่งตอนนี้แถมอีก1ก้อนฟรีด้วย
อุ้ยหนึ่งแถมหนึ่งเลยเหรอคะ
โปรโมชั่น1แถม1ค่ะนะคะ แล้วก็แถมตาข่ายตีฟองแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นโปรโมชั่นซื้อ1ก้อน แล้วก็แถมตาข่ายแถมสบู่ให้แบบนี้เลย ส่งฟรีไม่ต้องโอนเลยนะ ใครสนใจแจ้งชื่อที่อยู่ราคา390บาทเท่านั้นได้หมดนี่เลย